ครับกราบเรียนพี่น้องสื่อมวลชนครับผมนายเฉลิมพงษ์แสงดีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดภูเก็ตเขต2พรรคประชาชนนะครับแล้วก็พร้อมเพื่อนสมาชิกสสจากจังหวัดภูเก็ตนะครับวันนี้ก็อยากจะมาแถลงข่าวนะครับฝาก พี่น้องสื่อมวลชนสื่อสารไปยังพี่น้องประชาชนในจังหวัดภูเก็ตนะครับว่าวันนี้ครับเราสสทั้ง3คนนะครับได้ร่วมกันทำงานผลักดันนะครับวาระ ต่างๆที่เป็นปัญหาของพ่อแม่พี่น้องประชาชนในจังหวัดภูเก็ตนะครับรวมจนถึงในเรื่องของข้อกฎหมายในงานพื้นที่ต่างๆหรือว่างานสภาเราทั้ง3คนก็ได้ทำงานอย่างเข้มแข็งนะครับและวันนี้ครับผมเองก็ได้ยื่นกระทู้ถามแยกเฉพาะนะครับกับรัฐมนตรี นายกท่านนายกรัฐมนตรีนะครับแต่ท่านนายกรัฐมนตรีมอบหมายให้รัฐมนตรีช่วย มหาดไทยนะครับมาตอบปัญหาคำถามเรื่องปัญหาน้ำแล้งในจังหวัดภูเก็ตครับเนื่องจังหวัดภูเก็ตเองนะครับมีแหล่งน้ำเพียงแค่3แหล่งนะครับซึ่งไม่เพียงพอต่อพี่น้องประชาชนรวมจนถึงผู้ประกอบการในจังหวัดภูเก็ตซึ่งโครงการต่างๆเนี่ยครับเราก็ได้ผลักดันกันมาอยู่แล้วตั้งแต่รัฐบาลหลายๆครั้งนะครับซึ่งรัฐบาลนี้เป็นรัฐบาลเฉพาะกาลนะครับรัฐมนตรีเฉพาะกิจนะครับเราก็ต้องผลักดันให้กับพี่น้องประชาชนชาวภูเก็ตและแก้ไขปัญหาแน่นอนครับว่าการบริหาร รัฐบาลในระยะ4เดือนนี้คงจะขับเคลื่อนอะไรได้ไม่มากซึ่งโครงการต่างๆก็มีมาอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นโครงการ นำน้ำจากจังหวัดพังงามาให้พี่น้องประชาชนชาวภูเก็ตรวมจนถึงนำน้ำจากเขื่อนเชี่ยวหลานจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับมาสู่จังหวัดภูเก็ตโครงการเหล่านี้ครับเป็นโครงการที่ดำเนินการมาอยู่แล้วเพียงแต่พวกเรานะครับร่วมกันกระตุ้นผลักดันนะครับให้พี่น้องประชาชนในจังหวัดภูเก็ตได้ใช้น้ำอย่างสะดวกสบายรวมจนถึงโครงการอุโมงค์ป่าตองนะครับซึ่งพวกเราเองก็ได้ผลักดันจนจะดำเนินการในการขุดเจาะในปีหน้านะครับซึ่งก็แก้ไขปัญหาการจราจรติดขัดในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตนะครับรวมถึงข้อกฎหมายต่างๆที่พวกเราได้ร่วมกันทำเอาไว้ก็คือพรบโรงแรมซึ่งจังหวัดภูเก็ตเองเป็นเมืองท่องเที่ยวระดับโลกนะครับก็ยังมีโรงแรมหลายๆโรงแรมที่ยังไม่ถูกต้องตามกฎหมายและให้โอกาสในเรื่องของ SME ขนาดเล็กนะครับได้เติบโตนะครับได้มีการทำมาหากินนะครับมีอาชีพเลี้ยงท้องเลี้ยงครอบครัวนะครับเข้าสู่โอกาสโรงแรมนี้ได้รวมจนถึงพรบสถานบันเทิงนะครับซึ่งตัวผมเองก็ได้ยื่นพรบสถานบันเทิงจากการที่ออกกฎกระทรวงของกระทรวงมหาดไทยให้สถานบันเทิงปิดได้4 นาฬิกานะครับแต่ก็เป็นเพียงแค่กฎกระทรวงแต่วันนี้เราตั้งใจที่จะแก้ไขให้เป็นกฎหมายและเป็นปัจจุบันนะครับซึ่งกฎหมายเองก็ยังล้าหลังอยู่นะครับก็ให้กับพี่น้องชาวสถานบันเทิงต่างๆนะครับแน่นอนครับในเรื่องระบบสาธารณูปโภคที่ยังขาดแคลนอยู่พวกเราเองนะครับก็ยังผลักดันและก็สู้ให้กับพี่น้องประชาชนครับก็เดี๋ยวเรียนเชิญ ท่านสสท่านอื่นพูดครับ
สวัสดีครับพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านครับผมฐิติกันต์ ฐิติพฤฒิกุลครับผู้แทนราษฎรจังหวัดภูเก็ตเขต3พรรคประชาชนครับในฐานะที่เป็นผู้แทนภูเก็ตมา2ปีกว่านะครับก็มีปัญหาหลายๆด้านนะครับที่เรายังลงพื้นที่รับฟังปัญหาอย่างต่อเนื่องและยังมีอีกหลายเรื่องนะครับที่ต้องผลักดันแก้ไขไปนะครับแต่ด้วยเวลาที่เหลืออีกประมาณ4เดือนนี้ก็จะฝากไปยังรัฐบาลนะครับไปยังคณะรัฐมนตรีทุกท่านรวมไปถึงนายกรัฐมนตรีนะครับว่าปัญหาต่างๆของจังหวัดภูเก็ตต้องรีบเร่งในการแก้ไขนะครับเช่นไม่ว่าเรื่องรถติดต่างๆนะครับเรื่องถนนเส้นใหม่เส้นป่าคอกเกาะแก้วกระทู้นะครับที่ต้องเร่งขยายไม่ว่าการขยายถนนในถนนรอบเกาะต่างๆจาก2เลนให้เป็น4เลนนะครับรวมไปถึงการจัดการน้ำเสียการจัดการขยะการจัดการน้ำประปา ให้ดื่มได้ให้มีการใช้งานที่ได้ครอบคลุมและทั่วถึงนะครับและในส่วนของผมที่ผ่านมาในการทำงานกับคณะกรรมาธิการการที่ดินทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมปัญหาที่ดินของจังหวัดภูเก็ตก็เป็นลำดับต้นๆของประเทศไทยนะครับจนตอนนี้นะครับพรรคประชาชนเนี่ยได้นำปัญหาต่างๆเนี่ยไปเป็นโมเดลในการออกแบบนโยบายที่จะลงสู่สนามการเลือกตั้งรอบหน้านี้นะครับการจัดการปัญหาที่ดินของจังหวัดภูเก็ตเองนะครับไม่ว่าที่ตำบลไม้ขาวนะครับการ เรื่องเกี่ยวกับบ้าน5หลังนะครับที่บ้านคอเอ็นนะครับที่โดนเจ้าท่าไล่รื้อนั้นปัจจุบันนี้ก็มีแนวโน้มที่ดีนะครับมีข่าวดีมามีการรับรองจากสภาอบต.ที่จะให้เจ้าท่ารับรองแล้วก็ให้พี่น้องประชาชนได้อยู่ในพื้นที่ต่อไปนะครับมีการจัดการปัญหาเรื่องที่ดิน ทุ่งสงวนเลี้ยงสัตว์ที่กำมะลานะครับที่มีปัญหามาอย่างยาวนานวันนี้ก็มีความคืบหน้านะครับไม่ว่าจะเป็นที่ตำบลเกาะแก้วนะครับชุมชนประชาสามัคคีที่จะประชุมในวันพุธที่ 22 ตุลาคมนี้นะครับการแก้ไขปัญหาหลายๆเรื่องนะครับเราก็รับประเด็นทุกปัญหามาพิจารณาแก้ไขไม่ว่าจะเป็นการตั้งกระทู้ถามการตั้งยติต่างๆนะครับรวมไปถึงการนำเรื่องเข้าสู่คณะกรรมาธิการเพื่อเรียกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนให้กับคนภูเก็ตทั้งเกาะนะครับเพราะว่าปัญหาของภูเก็ตเนี่ยต้องไม่เงียบนะครับทุกเรื่องราวต้องได้รับการแก้ไขจาก หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับก็เดี๋ยวต่อไปเชิญท่านสสสมชาติครับ
ครับก็กราบสวัสดีนะครับพี่น้องสื่อมวลชนนะครับแล้วก็รวมไปถึงประชาชนที่ฟังอยู่ทางบ้านนะครับก็ผมว่าที่ร้อยตรีสมชาติเตชะถาวรเจริญนะครับ นอกเหนือไปจากทำหน้าที่สสภูเก็ตแล้วนะครับร่วมกับอีกทั้งสองท่านก็ยังมีหมวกอีกใบหนึ่งก็คือในฐานะรองประธาน คณะกรรมาธิการการกระจายอำนาจ การปกครองส่วนท้องถิ่นและการบริหารราชการรูปแบบพิเศษนะครับ ผมอยากจะเรียนว่าตั้งแต่พวกเราทั้ง3คนมาเป็นสสภูเก็ตเป็นผู้แทนของคนภูเก็ตนะครับ เราและพรรคประชาชนนะครับ ได้พยายามผลักดันได้ร่วมกันผลักดัน คืออะไรครับก็คือร่างพระราชบัญญัติ ภูเก็ตมหานครหรือที่ชื่อเต็มๆว่าร่างพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการภูเก็ตมหานครนั่นเองนะครับซึ่งผมก็อยากจะถือโอกาสนี้ในการอัปเดตให้กับพี่น้องสื่อมวลชนว่า ร่างฉบับนี้นะครับผมและสภาพลเมืองภูเก็ตนะครับโดยท่านประธานสภาพลเมืองภูเก็ตได้โทษประธานสภา พลเมืองภูเก็ตเนี่ยได้ร่วมกันนะครับยื่นร่างฉบับนี้นะครับ ให้กับท่านวันนอร์นะครับเพื่อริเริ่มในการ ขอให้มี การเข้าชื่อเพื่อเสนอกฎหมายฉบับนี้นะครับแต่ปรากฏว่าเมื่อวันที่ 28 สิงหาคมที่ผ่านมาก็ปรากฏว่าเรื่องนี้ถูกปัดตกนะครับก็โดยเหตุผลที่ว่ามันไปแตะรัฐธรรมนูญหมวดที่ 6 เป็นการไปแตะโครงสร้างของรัฐนะครับและไม่เป็นไปตาม รัฐธรรมนูญหมวดที่ 3 สิทธิและเสรีภาพไม่เป็นไปตามรัฐธรรมนูญหมวดที่5นะครับเรื่องอำนาจหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ หากย้อนกลับไปสักนิดหนึ่งนะครับเมื่อสักปีกว่าๆ2 ปีที่แล้วนี้ ก็มีภาคประชาชนได้มีการริเริ่มเสนอกฎหมายคล้ายๆกันกับภูเก็ตมหานครก็คือเชียงใหม่มหานครนะครับแต่ปรากฏว่าร่างซึ่งมีลักษณะของข้อกฎหมายที่คล้ายคลึงกันที่ไม่ได้ไปแตะการเงิน การทหารการคลังหรือความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนะครับกลับ มี ถูกให้ผ่านนะครับคือว่าง่ายๆว่า สำนักกฎหมายหรือสำนักประชุมนะครับให้ร่างเชียงใหม่มหานครเนี่ยผ่านเข้าสู่ วาระถูกเข้าสู่บรรจุวาระของสภาผู้แทนราษฎรแต่ในขณะที่ภูเก็ตมหานครนะครับ28 สิงหาคมที่ผ่านมานะครับกลับถูกปัดตกนะครับวันนี้ผมได้รับคำตอบเมื่อเช้านี้เองนะครับจากการที่เชิญผู้เกี่ยวข้องผอ.สำนักประชุมเนี่ยมาชี้แจง ต่อกรรมาธิการการกระจายอำนาจนะครับก็ได้คำตอบว่า ทางสำนักกฎหมายทั้งสำนักกฎหมายทั้งสำนักประชุมนะครับ มีความคิดเห็นที่ไม่ตรงกันเมื่อ2 ปีที่แล้วเห็นอย่างหนึ่งวันนี้เห็นอีกอย่างหนึ่งนะครับวันนี้ผมก็เลยทวงถามถึงเกณฑ์มาตรฐานนะครับว่าสรุปแล้วนะครับ ร่างกฎหมายที่มีลักษณะคล้ายกันทำนองเดียวกันแต่กลับถูกร่างหนึ่งกลับถูกอนุมัติให้เข้าสู่การพิจารณาของสภาผู้แทนราษฎรในขณะที่อีกร่างหนึ่งกลับถูกปัดตกเพราะ ไม่เป็นไปตามพระราชบัญญัติการเข้าชื่อเสนอกฎหมายตรงนี้เองนะครับผม ทางสำนักประชุมก็รับว่าวันนี้จะนำเรื่องนี้นะครับไปพิจารณาไปหารือกันว่าเอ๊ะทำไมสำนักกฎหมายนิติกรชำนาญการถึงมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันนะครับร่างหนึ่งบอกว่าเข้ามาตรา 25 ของรัฐธรรมนูญถือว่าไม่เป็นการขัดต่อศีลธรรมและจารีตประเพณีอันดีงามสามารถที่จะบรรจุเข้าสู่สภาผู้แทนราษฎรแต่อีกร่างหนึ่งกลับถูกมองว่าไปแตะโครงสร้างของอำนาจรัฐหมวด 6 ของรัฐธรรมนูญนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็อยากจะขอทิ้งท้ายสรุปว่า ผมและสสทั้งสองท่านข้างผมรวมไปถึงคนภูเก็ตหรือประชาชนภูเก็ตวันนี้เราได้ทำตามสิ่งที่เราได้หาเสียงไว้กับพี่น้องประชาชนเหมือนกับทุกๆพรรคการเมืองครับแต่ว่าสิ่งที่เรา ก้าวล้ำไปกว่านั้นคือเรามีการเตรียมร่างเรามีการเสนอร่างร่วมกับภาคประชาชน นะครับจนเกิดเป็นร่างพรบภูเก็ตมหานครขึ้นมา ทั้งนี้ทั้งนั้นพวกผมไม่ยอมแพ้แน่นอนครับและคิดว่าไม่ว่าจะยุบสภาในเร็ววันนี้หรือไม่อย่างไรนะครับพวกเราทั้ง3คนก็พร้อมที่จะสู้เคียงข้างกับพี่น้องประชาชนเพื่อผลักดันร่างพรบภูเก็ตมหานครไปพร้อมๆกันครับขอบคุณครับ
คำถาม
หากสื่อมวลชนมีคำถามอะไรก็เรียนเชิญนะครับ